ที่โรงพยาบาลเกาะสีชัง อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี นายบัณฑิตธรรมประจำจิต รองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส ด้านการกลั่นและปิโตรเคมี บริษัท Thaioil จำกัดมหาชน นายวิโรจน์มีนพันธ์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้านกำกับองค์กร และกิจการสัมพันธ์ และปฏิบัติงานในตำแหน่งรักษาการผู้จัดการฝ่ายกิจการสัมพันธ์ พร้อมด้วยนายอภิชาตินินสลับ ปลัดอาวุโสอำเภอเกาะสีชัง นายชวลิตทิพวานิช ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน นางสาวสิริวัลมุลิ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรี ร่วมพิธีส่งมอบระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เฉลิมพระเกียรติให้กับโรงพยาบาลเกาะสีชัง กลุ่ม Thaioil ได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน หน่วยงานราชการ รวมถึงโรงพยาบาลบนเกาะสีชัง เนื่องจากที่ผ่านมาต้องรับกระแสไฟฟ้าจากฝั่งศรีราชาของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟผ.ผ่านสายเคเบิลใต้ทะเล และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สายเคเบิลที่ส่งกระแสไฟฟ้าใต้ทะเลขาด จากการทอดสมอของเรือเดินสมุทรกฟผ.จึงได้แก้ปัญหาโดยการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลไว้บนเกาะสีชัง เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับบ้านเรือนบนเกาะสีชัง รวมถึงโรงพยาบาลเกาะสีชังจนถึงปัจจุบัน กลุ่ม Thaioil และบริษัท Global Power Synergy GPSC ได้รับทราบถึงปัญหาดังกล่าว และมีแนวความคิดที่จะจัดทำโครงการด้านความรับผิดชอบต่อสังคม สำหรับชุมชนที่อยู่บริเวณสถานประกอบการของบริษัท โดยการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับโรงพยาบาลเกาะสีชัง เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว และคาดว่ายังจะสามารถช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ด้านกระแสไฟฟ้าให้กับโรงพยาบาลในระยะยาวได้อีกด้วยพร้อมทั้งเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ในด้านการอนุรักษ์พลังงาน เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้า และลดภาระค่าใช้จ่ายด้านกระแสไฟฟ้า และช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก จี เอช จี เอส Emission จากการลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงที่มาจากฟอสซิล ส่งเสริมให้โรงพยาบาลเกาะสีชัง เพิ่มความสามารถในการให้การรักษาประชาชนได้มากยิ่งขึ้น